ถ้าเขาพัฒนาไปช่วยตัวเองได้เมื่อนั้นหมายถึงว่าเราอาจจะถอนตัวไปช่วยหมู่บ้านอื่นต่อไปนะครับ
ค่ะมาถึงลูกอุปถัมภ์ของพี่ปุ๊มั่งดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
อุปถัมภ์มา4 ปีแล้วนะคะเมื่อกี้คุยกับทางนี้บอกแล้วแต่ต้องพิจารณาด้วย
ครับ
พี่ปุ๊กะว่าให้ลูกอุปถัมภ์ของพี่ปุ๊นี่เรียนถึงขั้นไหนคะที่พี่ปุ๊จะช่วยกันในเหลือในเรื่องของการเรียน
ก็เชื่อว่าก็จนที่เขาสามารถเรียนได้ ค่ะมันอยู่ที่เขาด้วย
เกิดเขาอยากเรียนถึงปริญญาโทพี่ปุ๊ส่งไหม
ก็ส่งค่ะเพราะว่าโอ้โหนั่นเป็นสิ่งที่ดีถ้าเขาปรารถนาอย่างนั้น
ส่ง
ครับ
นะคะ
เต็มใจนะคะ
ตอนนี้
ก็ให้กำลังใจเขาส่วนใหญ่ที่ไปเจอที่สวนสยามเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะมีให้มาเจอกันผู้อุปการะกับเด็กนะคะ
ครับ
เพื่อนเด็กเราอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยเราก็เลยไปเจอเขา
ก็สะดวก
แล้วก็แล้วก็ยังเขียนการ์ดเพื่อว่าเราไม่ได้สนิทสนมกันแบบมาดูแลกันอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเมื่อมีโอกาสเนี่ยเราก็หนุนใจให้เขาว่าถ้าอยากจะเรียนต่อก็ขอให้เรียนแล้วก็ขอให้พบเพื่อนดีๆนะคะอย่าไปติดยาเสพติดคือเราก็เป็นห่วงเพราะช่วงนี้ให้เป็นกำลังใจให้เขาแล้ว
ครับ เป็นกำลังใจให้เขาด้วย
ค่ะ
ก็ ของเล็กน้อยให้เขาก็รู้สึกว่ามีค่าสำหรับเขานะคะ
จำได้ไหมครับว่าเขาชื่ออะไร
จำได้ค่ะ <laughs> ที่จริงเป็นคนความจำไม่ดีแต่จำได้นะ
ลูกชื่ออะไรคะ
ชื่อคือธวัชชัยค่ะ
ค่ะ
น้องธวัชชัย
ภู
อยู่
นะครับ
ลวงค่ะ
ที่นี่นะคะ
ค่ะ
พี่ปุ๊ดูแลมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วตอน
ประมาณ4 ปีค่ะ 3-4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีตอนนี้น้องเขา
โตเป็นหนุ่มแล้วเป็นนายแล้วค่ะ
เป็นนายแล้ว
อันนี้เป็นปี 40 หรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนแรกยังเด็กชายอยู่ดีๆนี่เป็นนายแล้ว
ปี 40 ป่ะคะ
ใช่ค่ะเมื่อเดือนมกราคม
ค่ะ
ต้นปีนี้เองค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วนะคะเราจะเปิดโอกาสให้พูดคุยกันแล้วค่ะ
ที่สวนสยาม อ๋อแล้วฮะนานทั้งชุดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีจ้าน้องจ๋าได้ยินไหมคะ
นะคะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวกำลังมา
เดี๋ยวขออนุญาตนกหูนิดนะคะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องคงช็อกนะคะ พูดไม่ถูก เดี๋ยวให้เวลากันหน่อย
สวัสดีค่ะสงสัยทีมงานต้องโอนมาให้ใหม่แล้วนะคะ
ได้พบน้องธวัชชัยบ่อยไหมครับ
เพิ่งครั้งแรกเนี่ยค่ะ
เพิ่งครั้งแรก
ส่วนใหญ่เราจะได้เห็นจากรูปและประวัติของเขาเมื่อเราอุปการะใครเนี่ยเขาก็จะส่งประวัติมาให้เรา
ครับ
แล้วตอนแรกเขาบอกว่าให้เราเลือกได้ใช่ไหมคะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่เราบอกว่าแล้วแต่ใครก็ได้ที่มีต้องการก็ส่งมาให้เรา
แล้วแต่ทางนั้นจัดมาให้ น้องเขาทราบว่าเป็นพี่ปุ๊ที่เป็นผู้อุปการะ
ไม่ทราบ เขาไม่รู้จัก
อ๋อเขาไม่ทราบเหรอฮะ
อ๋อไม่ทราบค่ะ
อ๋อ
เพราะตอนนั้นพี่พ่อก็ไม่ได้เขารู้แล้วค่ะพอวันนั้นไปเจอแต่วันที่เจอนี่เขาก็ยังไม่รู้ว่า
ตอนนี้เขารู้ยังคะ
ครับ
พี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือครั้งแรกของการเจอเหรอคะในรอบ4
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปี
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะทางมูลนิธิเขาจะเป็นศูนย์กลางไงคะ
ค่ะ
เราจะไม่ได้ติดต่อโดยตรงทุกอย่างต้องผ่านอย่างที่เขาบอกแล้วเพื่อป้องกันหลายๆอย่างแล้วเราจะเห็นแต่รูปกันอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีสื่อทางจดหมายด้วยนะฮะ
อ๋อแล้วจดหมายนี่คือส่งให้พี่ปุ๊อยู่บ่อยๆ
ค่ะ ทางมูล
หมายถึงว่า
ส่งผ่าน
ส่งผ่านมูลนิธิเป็นสื่อกลางได้ส่งต่อให้คุณปู่อีกครั้งหนึ่ง
ส่งผ่าน
อ๋อ
แล้วพี่ปุ๊เขียนจดหมายตอบน้องป่ะคะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เขียน
แต่น้องเขียนมา
น้องก็เขียนมาบ้างว่า
เขียนมาเล่าให้ฟัง
เกรดว่าผมสอบได้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ
อืม
รายงานผลการเรียน
ผมเป็นเด็กดีผม
ตายละ
ค่ะ
ครับ
ภาพหล่นนะคะผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่ง
ก็คือไม่เป็นภาระกับผู้อุปการะไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อ
ครับครับ ครับ
เพื่อป้องกัน
กลับไปบ้างแต่ถ้าเกิดมีเวลาว่าง
ครับ
ก็ดีค่ะให้กำลัง
พอที่จะ
ติดต่อได้ครับ
ใจเขาใช่
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีการติดต่อกัน
ครับ ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการรายงานให้ผู้รับทราบอย่างน้อย
ค่ะ
2-3 ครั้งนะฮะ
ครับ